ไปกันไมซ์วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมจีน ผ่านการแสดงเชิดสิงโตจากคณะฮกเกี้ยนเต้ออี้ถัง พร้อมไหว้ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมไปด้วยแรงศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีน ย้อนไปในอดีตนครสวรรค์หรือปากน้ำโพ เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสำคัญ ปิง วัง ยม น่าน ก่อตัวเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ศูนย์กลางการค้าทางน้ำแห่งสำคัญของไทย ทำให้มีชาวจีนอพยพเข้าประเทศไทยในช่วงเวลานั้นจำนวนมาก และที่พลาดไม่ได้คืองานประจำปีสุดยิ่งใหญ่ งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ที่ได้รับรางวัล Best Parade จาก IFEA Asia ในงาน Pinnacle Award 2024 ตอกย้ำความอลังการของงานประจำปีที่นี่ สำหรับในปีนี้งานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปี 2568 มาในธีม 109 ปีสืบสานประเพณี วิถีแห่งศรัทธา ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 มกราคม ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ครั้งหน้าไปกันไหมจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่จีนค่ะ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้